กราบสวัสดีครับทุกท่านชาวแฟนทุกคนนะครับ ถึงจะไม่มีคนดูก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้อยู่กับช่องดีน่าเบคบอย วันนี้อยู่กับเพื่อนนะครับ ชื่อไทย เอ็กซ์ ดี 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 ห้าห้าห้าศูนย์ นะครับ อยู่ด้วยกันเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยววันนี้จะพาไปฟาร์มเวลกันนะครับ เออ เดี๋ยวเราบอกเพื่อนกันนะฮะอ่านาย เราเปิดคลิป แล้ว ไป ฟาร์มฮา คิกัน ผมเปลี่ยนใจแล้วนะครับ ไปฟาร์มฮาคิแทนนะครับ ไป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 ฟาร์มฮาคิกัน ไปเราไปเรา ไปเราไปเราไปฟาร์มฮาคิกัน ไปฟาร์มฮาคิกัน เย่เย่เปิดฮาคินะครับ เปิดพอเปิดฮาคินะครับ ให้เราคว้าป้าป้าป้าอะไรนะครับโอ้เร็วพูดพุ้ย แล้วผมก็จะพูดตามสไตล์ของผมนะครับ เตรียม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  เราจะข้ามพวกนี้นะครับที่เก็บไปเกาะอื่นนะครับ มันไกลนะครับ เราจะฟาร์มนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม มาผมไปเนี่ย โอ้มันก็ร้อนมาก โอ้เราไม่ติดอยู่เกิน โอ้ บายบาย โอ้เพื่อนจะคูจะได้ฟาร์มไหมนะ สองคนนี้ก็เวลน้อยกว่าผมนะครับ ผมแต่งตัวภาษาอะไรก็ไม่รู้ แต่งไปมั่วๆค่ะท่านผู้ชม น่าเอาแล้วแย่งกันแล้ว จะไปไหม ช่วยช่วยไปตีบอสเนี่ย ไปตี บอสกัน นะ ไปตีบอสกัน ไปตีบอสกันไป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  ไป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  ต้องรีบไปนะครับไม่งั้นคลิปมันจะยาวไปกว่านี้นะครับ เราจะไปก่อนเลยดีนะ อืม ไปเร็วไปตีบอสกันเพื่อน เร็วไปตีบอสกัน คลิปมันจะยาวไปนะครับ เออไปตีบอสคนไหนดีนะอืม บาร์กี้เกิดจังหวะ ก็ไม่สนุกอยู่ดีใช่ไหมพาไปตีเยติดีกว่า เยติเยติเยติ เยติต้องเสียตังค์ซื้อเรือให้เพื่อนนะครับผมเป็นเพื่อนที่ดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนไปถึงเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตัดไม่ได้เพื่อนยังไม่ขึ้นมานะครับ เออเดี๋ยวผมบอกเพื่อนก่อน เออ ผมตัดตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เออจื๊บ ตัดกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงที่หิมะแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องขับเข้าไปก่อนคือเรือในมือถือหรือเรือแท็บเล็ตนะครับมันเล่นยากแค่ไหนทุกคนก็คงจะรู้นะครับ ถ้าทุกคนคิดว่าในมือถือมาเล่นง่ายกว่าบนคอมทุกคนลองมาโหลดในมือถือแล้วก็เอาลองเอาไปเล่นดูนะครับและมันฟาร์มเวลยากกว่ามือยากกว่าในคอมด้วยนะครับทุกคนต้องโหลดลองโหลดเอามาเล่นนะครับและพูดเลยว่า Roblox เนี่ยมันเป็นเกมที่ดีสำหรับผมมากและซึ่งเยติก็ยังเออเยติเกิดแล้วท่านผู้ชม เราต้อง ยิงแม่งเลย มันไม่เป็นไรเลยอะท่านผู้ชม ไปแล้ว อ้า เอานะอยู่ไหนช่วยด้วย นาย นายระวัง โอ้ยเกือบเกือบมาเนี่ย ยิง ตาย เฮ้ย นายระวัง นะฮะนายทำอะไรไม่ได้หรอกเจ้าเยติน้อย พลังคือเต่าสถานฟ้าตูม นายรู้ไหมว่าผมนั้นทำอะไรเยติไม่ได้เลย ไปไกลซะ ย่า โอ้แม่ก็เยติอื่นมาก ขนาดกูเลเวลร้อยยี่สิบสองนี่เอ้ยร้อยยี่สิบห้านี่อ่ะ พลังคือเต่าสถานฟ้าตูม คือเต่าสถานฟ้าตูมนั่นกูว่าแล้ว ว้าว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  ตัดมาตอนเยติเกือบจะตายกันนะครับ โอ้โหแล้วจะเอาจะแหวนนะครับเยติมันโหดกว่าผมนะครับก็เลยเล่นไม่ได้นะ เฮ้ยแค่บาร์กี้ยังต่อยกันไม่ได้เลยนะเนี่ยฮาคิแบบโอ้โห แค่บาร์กี้ยังต่อยกันไม่ได้เลยเกิน เพื่อนเพื่อนโอเคเพื่อน เออเดี๋ยวถามเพื่อนก่อนเพื่อนมีเงินเท่าไหร่ เงิน เท่า ไหร่ เฮ้ยเป็นไงเท่าไหร่หรอ ราชการพวกนี้ให้เอง What's up? What's up? เป็นมีเงินเท่าไหร่ เจ็บไหมนะ ว่า อยาก วาร์ป ได้ ปะ อยากรับได้ปะ และ อยาก กระโดด สูง ปะ ทำไม เก็บตังค์ซื้อผลไฟแน่เลยท่านผู้ชมว่าผมเป็นคนที่เก็บตังค์เก่งมากๆนั่นไงพูดแล้ว เออผมบอกแล้วนะครับก็โอเค โอเค โอ้ my god เพื่อนผมนี่โคตรโหดเลยท่านผู้ชม ในปีกนี้เพื่อนผมก็บอกให้ผมไอ้นี่นะเข้าเกมแล้วก็ไปตอบคำถามนะท่านผู้ชม ใครที่ติดตามผมอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับขอผมขอ สักประมาณยี่สิบไลค์พอผมยังไม่มีคนติดตามเยอะไง คนก็ดูผมบ้างก็ได้นะ หาไม่เจอกันหรอกผมไม่ใช่คนดังเกินไปนะ เออชวนให้ตอนนี้เจ็ดนาทีแล้วชวนชวนเพื่อนมาปิดคลิป เอ่อยำยำยำ เพื่อน มา ปิด คลิป กัน มาปิดคลิปกัน มาปิดคลิปกัน โอ้ย จะได้ปิดคลิปไหม เออเมื่อมาปิดคลิปกันเถอะ มาปิดคลิปกัน แล้ววันนี้ก็ขออภัยในเสียงรบกวนแล้วนะคะเพราะเสียงผมกวนตีนแค่ไหนก็ก็ดูเอาไว้นะครับผมเป็นจิ๊กโก้บ้านเก่านะครับพอดีบ้านอยู่หน้าปากซอยนะครับใครจะมาแบบ add ผมเมื่อมาเล่นกับเพื่อนผมก็ add ชื่อเขาไปได้นะครับและวันนี้ก็ขอกราบเรียนไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับขอแค่ยี่สิบไลค์เท่านั้นนะครับผมจะทำ challenge ตัวเองนะครับ บ๊ายบายกดติดตามด้วยนะครับ คอมเมนต์มานะครับ